สวัสดีครับผมเจอรถคอกบรรทุกหนักหนึ่งคันครับผมแลนมาแล้วครับผม จัดเต็มมาเลยครับผมจัดเต็มมาเลย จัดมายังสูงเลยครับผมคันเนี่ย เต็มลำเต็มลำ สุดในรุ่นครับผม สติกเกอร์สุดในรุ่น แลนตามชมเบิงครับผม แลนขึ้นมาทั้งจันทบุรีนะครับผม ป้ายด้านหลังเขียนว่าสุดในรุ่น บรรทุกหยังมาเนาะนี่เอาไปลงไซแล้วครับนี่ เป็นผลไม้หรือเปล่า แบบนี้ต้องขอตามเบิงแน่ขอตามเบิงแน่ สุดสุดสุด เป็นอีซูซุนะครับผม น่าจะแล่นไปทางเส้นทางเดียวกันมั้ง เป็นตะกร้าผลไม้แล้วครับ เป็นตะกร้าผลไม้นะครับผม เบิ่งด้านข้างอ้ายเพิ่นแหน่ แล่นดันแบบยาวๆครับผม เดี๋ยวทักทายพี่ชายเพิ่นไปแหน่จักดอกหนึ่ง นายแล่นขึ้นไปเส้นทางเดียวกันแหละ แต่ผมจะขึ้นไปทางตราดนะครับผม แต่บ่รู้ว่าพี่ชายเพิ่นสิขึ้นไปทางใดนะครับ หรือเพิ่นอาจจะแล่นขึ้นไปทาง ชลบุรีไปทางระยองหรือเปล่าก็บ่รู้นะครับผม ตอนแล่นตามเบิ่งอ้ายเพิ่นสักแป๊บหนึ่ง รถสวยด้วยรถสวยด้วย เดี๋ยวทักทายแล้วเข้าไปต่อเลยครับผม ขอให้พี่ชายเดินทางปลอดภัยครับผม เดี๋ยวจังเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับผม สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ่อกับผมหนุ่มอีสานใต้แล้วครับ มีเจอรถคอกบรรทุกอีกหนึ่งคันแล้วครับผม กำลังแล่นงานอยู่ที่อำเภอวังน้ำเย็น มุ่งหน้าเอาไปลงทางใดเนาะพี่ชาย ขอแล่นตามมึงเด้อจะข้าว บรรทุกตะกร้าผลไม้อีหยังมาเนี่ย จัดมา ก็น่าจะถือว่าหนักเติบอยู่ครับผม ล้อบ่มุดสุ่มนะครับผมเพราะว่าไอ้ล้อยื่นออกจากสุ่มมันนิดนึง บ่ได้มุดสุ่ม ส่งซ้ำนี่แหละครับผมกำลังดีบ่ต้องมุดสุ่มนะครับ สติกเกอร์อ้ายเพิ่นซื้อสติกเกอร์อีหยังเนี่ย ทีมงานหยังครับผม แล่นเอาของไปลงแถวไหนน้อนี่ จัดเต็มจัดเต็ม เดี๋ยวก็จะฮอดไอ้ที่ที่ผมอยู่แล้วครับผมเดี๋ยวผมก็จะ ได้แยกจากอ้ายเพิ่นนะครับ แต่ขอตอนนี้ขอแล่นเบิ่งอ้ายเพิ่นแล่นงานก่อนนะ น่าจะมีสี่ตันได้อยู่มั้งเนี่ย ประมาณหลักสี่ครับผม คิดว่าบ่น่าเกินเกินสี่ แล่นเอาของไปลงจังหวัดใดเดี๋ยวนี้ ทีมงานหยังทีมงานหยัง เอาเบิ่งไกลๆเนี่ย แนมบ่เห็นหรอกครับผมเพราะว่าอยู่ข้างๆรถนะครับอยู่ข้างประตู ขอให้เดินทางปลอดภัยครับพี่ชาย โอเคครับผมเดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ทีมงานหยัง ทีมงานคนหลังเขาครับผม สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับผม เดี๋ยวพาเบิงรถคอกบรรทุกหนักอีกครับผม แล่นงานอยู่ที่เส้นวังสมบูรณ์นะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอวังน้ำเย็นครับผม เจออีกหนึ่งคันนะครับ บรรทุกเป็นตะกร้าผลไม้ครับผม แล่นเอาไปลงจังหวัดใดด้วยนี่ มีสติกเกอร์ตัวแสบด้วย ตัวแสบยัง ตัวแสบเมืองจันทร์หรือเปล่า ไปแล้ว ตัวแสบเมืองจันทร์นะครับผม กำลังแล่นงานเลยครับ เอาผลไม้หรือว่าอีหยังเนี่ย ตะกร้าลำไยหรือว่าตะกร้าอีหยัง ตะกร้าแบบนี้น่าจะบ่แม่นลำไยครับผม น่าจะเป็นผลไม้อย่างอื่นนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่เขตวังใหม่แล้วครับผม มุ่งหน้าไปทางวงเวียนนะครับ บรรทุกจัดเต็ม พาแล่นชมเบิ่งอ้ายเพิ่นแล่นงานเบิ่งนะครับผม ตอนนี้ถึงวงเวียนแล้วครับ ใส่กะเลยคอกไปนิดเดียวครับผม คอกอ้ายเพิ่นสูงด้วยนะครับ คอกตัวนี้สูงด้วย เลยไปตะกร้าหนึ่งมั้ง โอ้ อ้ายเพิ่นเลี้ยวไปทางพุ่นครับผม สงสัยจะขึ้นไปทางระยอง ไปไปไปครับผม เดินทางปลอดภัยครับพี่ชาย โชคดี โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ